สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่เขาใหญ่ครับ พอดีมาถางป่าครับ มันฮกแฮงหลาย มันติดเขตแดนครับ ก็เลยต้องมาถางออกครับ งูก็หลายครับ พอดีพอดีครับ ย่างมาพ้อของพอดีครับ บ่ได้ตั้งใจว่าสิอันนั้นหรอกครับ แต่ว่าเหลือบมาเห็นพอดีครับ พ้อกันซ้าโพดครับ โอ้ย เบิ่งติล่ะครับ ฮกแฮง เนี่ยครับ ถางไปถางไปมาพ้อพอดีครับ พ้อกันซ้าโพดเนี่ยครับ ดอกบักใหญ่ครับ เพี้ยครับ พี้ นี่ก็แม่นครับ พี้ นี่ก็แม่น บานเบิดแล้วครับ พี้ครับ เป็นจุ่ม เรียกว่าเอาไว้ปีหน้าครับ จำหม่องมันไว้พร้อมครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เป็นกลุ่มบักใหญ่หนึ่งเลยครับพี่ ปีหน้าจำได้แล้วว่ามันอยู่หม่องนี้ครับ นี่ครับ อันนี้มาฮอดซ้าโพดครับ เจอกันซ้าโพด มีแต่ดอกใหญ่ๆ บานเบิดแล้วครับ <laughs> เสียดาย <laughs> โอ้ย แต่เป็นมื้อวานนี่กำลังสิพอดีนะครับเนี่ย อันนี้มามื้อนี้ บานก่อน พี้ครับ โอ้ แต่เสียดายคักยังวะ เสียดายครับ ฝนตกพร้อม ตามมาฮอดพี้ครับ โอ้ย ปีหน้าฟ้าใหม่จั่งว่ากันครับ ปีนี้บ่ทันมัน พลาด มาซ้าโพด ฮังน้อยโพดครับ นั่นแหละครับ เนี่ยครับ ฮังน้อยโพด ย้านบ่มีน้ำหวาน ก็เลยบ่ทันเอาดอกครับ ดองไว้แต่ก่อน มางวดหน้า จักสิอยู่บ่อยู่ สงสัยสิไปก่อนล่ะครับ แต่ว่าย้านมันบ่มีน้ำหวานครับ ก็เลยบ่ทันเอาดอก ดองไว้ซะก่อน <laughs> บ่ได้กินซ้ำ โอ้ จากที่ฮกๆ ครับ เทิงเห็ดปวก เทิงฮังเมี่ยม ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณครับผม ไว้แล้วเมื่อย โอ้โห ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ